ความเดิมจากตอนที่แล้ว นักบินอวกาศที่รู้จักกันในชื่อหนุ่มนักบินประสบอุบัติเหตุที่ด้านมืดของดวงจันทร์ และรับการช่วยเหลือจากนักบินอวกาศผู้แสนด่วน พวกเขากลายเป็นเพื่อนแต่มีปัญหาด่วนๆ เมื่อหุ่นยนต์ก่อกบฏชื่อซาค้นพบฐานทัพบนดวงจันทร์ และคอสโมค้นพบสินค้าลับบางอย่างภายในยานของหนุ่มนักบิน ไม่ต้องตกใจนะหนุ่มนักบินมีแต่สาวหุ่นยนต์บ้าๆที่ต้องการสร้างอาณานิคมในอวกาศหรืออะไรประมาณนั้น และเขากำลังมาหาฉัน ใครกำลังมา เออสวัสดี เออไลกาเออนายเห็น เป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ฉันได้ยินทุกอย่าง โอ้ ฟังนะ ฉันต้องคุยกับคอสโมเขาต้องรู้ คอสโมกำลังยุ่งอยู่หนุ่มนักบิน ด่วนมากเลยได้โปรด คอสโม คุณรับทราบไหม หนุ่มนักบินอยากพบคุณ ฉันควรดึงเขาไป ไม่ พาเขามาหาฉัน ฉันจัดการคอสเสร็จแล้ว รามันมา วางแผนอะไรกันแน่ แค่ต้องพาชนะมันช่วยเหลือเขาได้แน่นอน แน่นอน ซีโบเออคุณเจอเขาแล้ว แล้วตั้งชื่อตัวน้อยนี่ว่าซีโบงั้นเหรอ เอ่อเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีซิลิคอนเป็นพื้นฐาน อย่างไรก็ตามคอสโม มีหุ่นยนต์ชื่อซาตอบฉันมา คุณเจอมันที่ไหน อะไรนะ โอ้ซีโบ ฟังนะ มันเป็นเรื่องยาว ซาสำคัญกว่าตอนนี้ ตอบคำถามฉันมา เอ่อ คอสโม ฉันทำไม่ได้ ฉันอาจจะยกเลิกฉันช่วยชีวิตแกไว้นะหนุ่มนักบิน เราเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม โอเค ฉันว่ามันควรอยู่แล้วฉันเจอซีโบบนมหาสมุทรใต้ดินของไททัน คุณเคยไปไททันกันเหรอ ว้าว นั่นเป็นการผจญภัยที่บ้าบอแน่เลย อย่างเช่นฉันหมายถึงก็คงเป็นการผจญภัยที่บ้าบอเหมือนกันถ้าสหภาพโซเวียตไม่ล่มสลายใช่ไหม เรื่องละเอียดอ่อนนะหนุ่มนักบิน ฉันมีเรื่องต้องคุยกับนาย ฉันพาซีโดไปด้วยได้ไหม มาสิหนุ่มนักบิน เอิมด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยมีโอกาสซ่อนตัว ทำไมเขาถึงอยู่ด้านมืดของดวงจันทร์ทำไมใครถึงไปที่นั่นล่ะ ฉันนะว่าต้องมีการทำภารกิจเส้นทางอีกแล้ว มีภารกิจทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้งบนดวงจันทร์ ซึ่ง เก้า ครั้งมีลุกลือไปรีสิบเจ็ด ภารกิจที่ทำโดยโคจรและลงจอด และหุ่นประเภทอื่นๆราวกับมนุษย์ต้องการหลักฐานเพิ่มเติมเหนือกว่า แต่สิ่งที่ช่วยไม่ได้เลย ฉันทำไม ฉันต้องไปที่ด้านมืดของดวงจันทร์ มาดูกันห้าภารกิจลับสุดยอด และอาจจะไม่เป็นจริงจากมนุษย์สหภาพโซเวียตในการส่งมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ แต่หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย ฉันก็ถูกสันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และภารกิจทั้งหมดไม่เคยถูกเปิดเผย ดูเหมือนว่ามีนักบินอวกาศคนสุดท้ายที่หายไป แล้วอยากคุยเรื่องอะไรล่ะ ฉันอยากเสนอแลกเปลี่ยนนิดหน่อยนะ แลกเปลี่ยนเหรอ ฉันจะให้ฐานทัพบนดวงจันทร์ทั้งหมดให้นาย ถ้านายให้ซีโบกับฉัน เฮ้ เอานะนั่นมันการแลกเปลี่ยนที่ยุติธรรมได้ยังไง อ๋อ โทษที คุณได้ฐานทัพบนดวงจันทร์ของฉัน และเงินห้าร้อยรูเบิลของโซเวียต นั่นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการตลาด ไม่เอาน่าชาวอเมริกัน และนั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญอยู่ คอสโมควรมาทำอะไร คุณไม่เคยบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอยู่ในดาวของคุณเลย เฮ้ นั่นเป็นความลับ ไม่รับข้อเสนอของฉันเหรอ นายเจอ สิ่งมีชีวิตต่างดาวแล้วก็เจอฉัน ฉันซ่อมยานของนายและฉันก็ช่วยชีวิตนาย โอ้นายต้องการอะไรขนาดนั้น ฉันไม่ได้คิดหาชื่อเสียงและโชคลาภฉันไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกนะหนุ่มนักบิน การค้นสิ่งมีชีวิตต่างดาวจะมอบพลังงานมหาศาลที่ทุกประเทศที่ค้นพบมัน โซเวียตอาจจะล่มสลายไปแล้ว แต่บางทีที่นี่อาจเป็นวิธีที่นำนั่นกลับมา ฉันรู้ว่านายกลับมา ต้องการอดีตกลับมา แต่นายวางแผนเอาคืนด้วยวิธีนี้อย่างนั้นเหรอ ที่จะส่งนายไปช่วยหลังจากที่ฉันได้สามโซเวียตกลับมา น่าเศร้าที่ไม่ได้พานายไปด้วย ฉันชอบนายแต่เอิมเรื่องนี้ นายและฉันประเทศของเราคือศัตรูกัน ฉันก็ต้องปฏิเสธใช่ไหม งั้นก็ขอโทษจริงๆ ไลกา จัดการเลยคอสโม นี่ไง โอเคซีโบ เราต้องออกไปจากที่นี่กันแล้ว ฉัน ฉันหวังว่าขยะชิ้นนี้จะได้ผล เอ้ยรีบเปิดสิรีบเปิดสิโอ้โห ถึงเวลาออกยาน โอ้อะไรนะ โอ้โอ้โอ้ ขอโทษนะหนุ่มนักบิน แต่เราต้องการยานลำนี้ ฉันไม่เชื่อว่าคอสโมจะเข้าถึงยานของคอมพิวเตอร์ของฉันได้นะไลกามันเป็นกลยุทธ์ที่ร้ายแรงที่สุดเลยนะ ในกรณีที่คุณทำแบบนี้อยู่ตอนนี้ ฉันยังเอายานฉันกลับคืนไม่ได้ ถ้าฉันทำลายต้นตอของเรื่องนี้ เตรียมตัวให้ดีนะ ฉันขอโทษนะหนุ่มนักบิน เออ เออ เออฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ หวัดดีหนุ่มนักบิน ขอโทษที่เรื่องกลายเป็นแบบนี้ คอสโมหยุดนะ แกทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ เธอว่าอย่างนั้นเหรอ ฉันเป็นนักบินอากาศที่ถูกหลงลืม และชีวิตไม่มีจุดหมายต่อไปแล้ว เธอทำให้ฉันมีจุดหมายเราหนุ่มนักบิน ตอนนี้ฉันต้องตามไปแม้ว่าเราจะกลายเป็นศัตรูกันแล้วก็ตาม ฉันเดาว่ามีการแข่งขันทางอวกาศไม่สิ้นสุดเธอจะทิ้งฉันไว้ข้างหลังเหรอ ไลกาจะอยู่เมื่อจรวดไกลพอแล้ว เธอจะปล่อยนาย คอสโมได้โปรด ฉันขอโทษ คุณสบายดีไหมคอสโม ฉันโกหกนายไม่ได้หรอกนะไลกาฉันแค่ รู้สึกแย่ ในสถานการณ์แบบนี้นายจะไม่โกหกได้ยังไงล่ะ นายก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง แล้วนายล่ะ จะรู้สึกแย่แทนหนุ่มนักบินไหม ฉันเชื่อว่าการอยู่คนเดียวสักพักคงจะดีสำหรับเขา สักวันหนึ่ง ฉันมั่นใจว่าฉันจะกลับมา และรู้สึกขอบคุณสำหรับประสบการณ์นี้ ใช่ อย่างน้อย นายก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป ฉันได้เจอคุณเร็วๆนี้ไหม แน่นอน ฉันจะกลับมาแน่ แต่คราวหน้าฉันจะเป็นฮีโร่ของประเทศของเรา นั่นดูเป็นสภาพที่น่าอยู่มากนะคอสโม ฮ่าฮ่า เออนี่มันเกิดอะไรขึ้นไลก้า ใครเป็นคนทำเนี่ย อืมน่าสนใจดีนะ